อย่าให้มันใหญ่เกินขนาดเดี๋ยวจะตื่นแตก
ใหญ่จริง
นั่นแหละตาตาลักแก มึงก็เห็นสวย
ออกปีแล้วจะลิน
ออกบอกออกเป็นสีออกเป็นอะไร
อย่าไปบอกให้หวยเขา
ไม่ไม่ลง
ไม่ลง
ต้นเหมือนตูดบาตรแล้วก็มีราก
เอาเข้าเอาเข้าไม่อยากเข้า หัวใหญ่ ฮะ
เดี๋ยวแม่เขา แม่เขาสงสารเราเองเนี่ย
มาเนี่ยเออจะลงป่าคืนนั้นกับ ป้าไปก่อนเอามันไม่ได้เป็นสีแดงสีชมพูเหรอ
กุณานัน กุณานัน
นี่ย้ายมานี่นะ ในมัน
เนี่ยเออออกเป็นออกไปลูกเลยน่ะ
ไปเลย
หกศูนย์
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะเห็นมันดำๆไปไหน
อันนี้ขายเขียนไว้ว่ะ
ใครจิ้มไว้อะน่ะ
อะไรอ่ะ
สามสี่ห้าไง
รับแกนดินก่อนเลย
ตัวนี้เนี่ยมาวางนั่งดูใกล้ๆอ่ะ
นี่คือว่าฉันเพิ่งมาดูนะ
ผมแกนั่นดิ่งนะมันแถวปัญหาไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวใครดู
สามตัวเด็ดๆเลยนะแม่นะ
แล้วหนูออกกี่โมงเนี่ย
ปีออกปีออกปีออกสวยด้วยดิ
จังเลยนี่ตอนแรกนะใบยังไม่หุบเลยเพชร
จิ้มเลยหนูไม่มีการลอยปลูก
โอ้ยสวยจัง ขึ้นเองมั้งอ่ะ
บ้ายังไม่ได้
ถามไม่เลยเขาบอกเมื่อกี้
เฮ้ยสวยแล้วเนาะเมื่อวานมาดูยังไม่ออก
ไม่คืนนี้คงไม่ทันแล้วนะ
ไม่ทันไม่พรุ่งนี้
ยังไม่อะไรอ่ะ
นั่นน่ะร้อยเขียนนะพี่ลุยดำ
กาบก็ตี
จากกล้วยทั่วไปคือ ตรงโคนตรงโคนแล้วก็เลี้ยวขึ้นเหมือนตากลำต้นจะเหมือนเหมือนตากและลำต้นจะไม่ลงดินเป็นตูดเหมือนตูดบาท และจะแปลก ปีที่ออกมาจะเป็นสีเขียวเป็นกลีบเหมือนตัวเองโดยตามธรรมชาตินะครับ
แล้วเรามาเราเราไม่เห็นเมื่อไหร่เนี่ย
เห็นสัก ประมาณต้นเท่าแขนก็สักประมาณ ต้นต้นเดือนกันยาครับ ช่วงเริ่มหน้าฝน
แล้วแล้วตอนเราเห็นตอนแรกเราไม่ตัดทิ้งหรือไม่อะไรเลย
ก็เห็นแปลกดีก็เลย เอาไว้ดูก่อน
งวดที่แรกสองสี่
เนี่ย
ถูก
ป้าถูกนี่ครับป้ามา
ไปร้อยเดียวป้าก็ไม่มั่นใจก็ถูกร้อยเดียว
อ๋อเห็น
ก็เอาพวงมาลัยเอาผ้าสามสีมาไหว้
เห็นมันแปลก นะครับก็เลยมา
เขาไม่บอกกันกับป้าก็มาคนเดียว
อ๋อมาคนเดียวเขามาเจอ เห็นเลย
ได้สองสี่ไป ก็เลยเอาพวงมาลัยกับผ้าสามสีมาผูกให้
โอ้
งวดที่แล้วเขาก็ได้แปดห้าแปดไง
โอ้
ป้าก็ได้ห้าสามไป
โอ้